สำหรับคม Recap วันนี้นะฮะไปที่ฝั่งฟากกีฬากันบ้างครับเพราะว่าล่าสุดนะฮะทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 19 ปีนี่แหละครับสามารถคว้าแชมป์มาได้นะฮะเป็นอย่างไรติดตามกับคม Recap ครับล่าสุดนะครับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนั่นเองครับที่ประเทศไทยนั้นนะครับก็ได้คว้ารางวัลถ้วยรางวัลชนะเลิศมาได้นะฮะซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ครับจัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียครับเรียกว่าแฟนไทยนั้นร้องเฮกันเลยทีเดียวฮะหลายคนรู้จักนะฮะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีหรือว่า AFF Women's U19 นั่นเองครับซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะโดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับนอกจากจะมีทีมชาติไทยแล้วนะฮะยังมีทีมชาติจากฟิลิปปินส์ครับเวียดนามเมียนมาสิงคโปร์ติมอร์เลสเตมาเลเซียและก็ทีมชาติอินโดนีเซียครับซึ่งเป็นเจ้าภาพนั่นเองฮะ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นในวันที่ 3 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับและแน่นอนว่าทีมชาติไทยนั้นนะฮะก็สามารถคว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปได้ครับภายใต้การนำของสารวินจรัสเพชรานันท์นั่นเองครับผมที่ทำหน้าที่ควบคุมอยู่ร่วมสายเดียวกันกับฟิลิปปินส์และก็เมียนมาครับซึ่งถ้าหากเรานั้นนะฮะย้อนกลับไปดูผลนะครับก็มีผลดังนี้ครับโดยผลนัดแรกของประเทศไทยนะฮะสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ 6-0 ครับชนะเมียนมา 1-0 ครับส่วนในรอบรองชนะเลิศนะฮะชนะอินโดนีเซียที่ 7-1 ครับและสำหรับรอบชิงชนะเลิศนะฮะในค่ำคืนวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยนั้นนะฮะก็สามารถคว้ารางวัลถ้วยชิงชนะเลิศไปได้นะฮะในสกอร์ 2-1 ครับซึ่งชนะเวียดนามนั่นเองครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีด้วยนะครับผมที่สามารถคว้าถ้วยรางวัลและก็ความภูมิใจให้กับประเทศไทยได้นะครับเรื่องไม่คมพี่ฝีไม่พูดฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ